เป็นปีที่ผมเรียนช่างกลนนท์ยังปีแรกยังนุ่งขาสั้นอยู่นะ เออยังนุ่งขาสั้นอยู่เลย นั่นแหละก็ไปร่วม ปีสองมั่งปีสองจำไม่ค่อยได้แล้วนะไปร่วมกับพวก ไอ้นักศึกษามหาลัยธรรมศาสตร์นี่แหละครับ ไปก็ไป นั่นแหละครับแล้วก็ถูกตีตกน้ำรอดชีวิตมาได้ก็โอ้โหบุญ ผมเนี่ยสิบสี่ตุลาคนสิบสี่ตุลาอายุตอนนี้หกสิบแปด เพราะนั้นแน่นอนสิบสี่ตุลาและแถมทางพวงหรีดให้ด้วยไอ้คนที่เสียชีวิตในโรงเรียนอ่ะ ผมยังจำได้เลยผมยังไม่ได้เรียนกี่เรียนออกแบบเฟืองเลย แต่มันมี เรียนอะไรนะเรียนไอ้เลขาคณิตใช่ไหม เออมันแบ่งเป็นเก้าสามร้อยสิบสามแบ่งเป็นทำไงผมจะมีเฟืองครบ คิดเองอะอาจารย์ไม่ได้สอนมานั่งคิดเอง อาจารย์ยังไม่ทันได้สอนเลยตอนนั้น นั้นเข้าไปใหม่ๆปีหนึ่ง นั่นแหละสิบสี่ตุลาเอาละวันนี้คนสิบสี่ตุลามาพูดมั่ง บอกเลิกบ้าบอได้นะอาจารย์มหาลัยทั้งหลาย ประชาธิปไตยเขาไม่ได้มี รัฐธรรมนูญ ไม่ได้อยู่ในหลักเลยประชาธิปไตยเลยเลือกตั้งก็ไม่อยู่ คุณนะทำให้ประชาชนเข้าใจทั้งประเทศผิด ทำให้คนไทยผิดทำให้นักศึกษาใหม่ทำให้จงอาจารย์ทั้งหลายเข้าใจผิด เพราะเราเป็นล้มของใหญ่ไงแล้วก็เลยยึดว่าอันนี้มันถูก แต่มันผิดหลักนี่ไงไม่เคารพหลักวิชา เอาตามอำเภอใจเอ้ยแล้วอยากจะ เลือกต้องเลือกตั้ง แทนที่คุณล้มทหารแล้วคุณจะต้องรีบทำสี่ข้อปรากฏ หลักประชาธิปไตยต้องรีบทำสี่ข้อนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณต้องรีบทำ รีบทำก่อนที่จะไปรีบมีรัฐธรรมนูญก่อนที่จะมีเลือกตั้งด้วยคุณต้องรีบทำไอ้สี่เนี่ยไอ้เนี่ยคือหลักของประชาธิปไตยที่แท้จริง หนึ่งอำนาจอธิปไตยทำยังไงประชาชนรู้จักอำนาจอธิปไตยและใช้เป็น รู้จักและใช้เป็นด้วยนะใช้อย่างไรมีความสัมพันธ์กับอะไรเอาไปใช้ยังไงคุณต้องฝึกอันนี้ แต่ก็ไม่มีใครฝึกเลยสองเสรีภาพ เสรีภาพเสรีภาพคุณไม่ใช่เสรีภาพแบบโอ้โหปล่อยไปเรื่อยเปื่อยไม่ใช่นะเสรีภาพที่มีให้เลือก มีแปดข้อให้เลือกนี่เสรีภาพคุณได้เลือกนะเออนี่ไง อยู่ในกรอบนี้ประชาธิปไตยมันมีขอบเขต ขอบเขตที่ คุณมีสิทธิ์เลือกอะในขอบเขตเนี่ยนี่เสรีภาพคุณอยู่ตรงนี้ เรื่องในในขอบเขตนี้ไม่ใช่เสรีภาพโอ้โหเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นอนาธิปไตยแล้วไม่ใช่ประชาธิปไตยประชาธิปไตยมีเสรีภาพให้เลือก ให้เลือกเอาคุณจะเอาแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมีให้เลือกเข้าใจไหม เสรีภาพสิบอันเออหรือจะสามอันเสียงแล้วแต่คุณจะออกแบบแล้วแต่กฎเกณฑ์ของนั้น ต่อมาเสมอภาคถ้าไอ้เสรีภาพ กับไอ้ไอ้อำนาจอธิปไตยเนี่ยมันมีอำนาจแล้วมันจะสั่ง ทำสิ่งที่ในโลกไม่มีทำให้เกิดขึ้น เช่นไม่มีสะพานสร้างจากทะเลฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่งก็สร้างมันสิจากสัตหีบมา เพชรบุรีสร้างมันนี่ไม่เคยมีเช่นไม่มีใครเคยไปเหยียบดาวอังคารสร้างออกอนุมัตินี่เขาเรียกมีอำนาจอธิปไตย ทำและมีเสรีภาพทำในสิ่งที่ไม่มีให้เกิดขึ้นได้ไอ้เสรีภาพอย่างนี้ทำได้ มันไม่ใช่เสรีภาพที่ไร้เกินขอบเขตมันเป็นขอบเขตที่สามารถทำได้ เออ มีมาตรฐานที่จะมารองรับนะอย่างเงี้ยทำได้ฮะ แล้วก็ต่อมาเมื่อทำไปแล้วเมื่อสองอันนี้มันทำนะ ไอ้สี่อันนี้มันแบ่งแบ่งแบ่งเป็นคู่นะคู่แรกคุณต้องทำงานก่อนนะ ไอ้คู่หลังอยู่มาทำงานไม่ได้นะข้อสามข้อสี่ทำงานไม่ได้ข้อสามก็คือเสมอภาคกับนิติธรรมเนี่ยอยู่จะมาทำงานไม่ได้นะครับคุณต้องรอรอให้ข้อหนึ่งข้อสองทำงานก่อน นี่คือ กลไกของมัน อ่านี่คือกลไกความสัมพันธ์ของมันข้อสามข้อสี่อยู่ทำงานไม่ได้นะครับอยู่ๆคุณ คุณมีหน้าที่รอรอเดียวรอรอยหนึ่งสองรอยหัวหอก มันทำไปก่อนมันมีเสรีภาพแล้วเนี่ยที่จะแล้วก็มีอำนาจด้วยที่จะทำอะไรก็ได้ ออกกฎหมายกฎหมายอะไรก็ได้ ออกมาตราไหนก็ได้โปรเจกต์ไหนก็ได้ทำไปออกไปเสรีภาพคุณ พอทำออกไปปุ๊บผลที่ตามมาผลที่ตามมา ผลที่ตามมานี่แหละมันจะไม่เสมอภาค พอมันไม่เสมอภาคเช่นในคนที่ได้แปดสิบคนที่ได้ยี่สิบ เฮ้ยทำไมกลุ่มนี้มันได้แปดสิบทำไมพวกผมได้แค่ยี่สิบ ไม่เท่ากันเนี่ยนั่นแหละคือคุณจึงคุณจึงเช็คแล้วคุณจึงรู้ว่าอ๋อไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันไปร้องที่ไหนคุณต้องร้องนิติธรรมคุณอย่าไปร้องนิติรัฐนะนิติรัฐข้อห้า นิติรัฐคือข้อห้านี่ข้อสี่คือนิติธรรมนี่แหละตรงนี้แหละ ไล่ข้อห้าไม่ไม่ใช่หลักประชาธิปไตยด้วย ไม่ใช่หลักนะฮะประชาธิปไตยมีสี่ข้อ นี่คือหลักประชาธิปไตยจำไว้ประชาชนจำไว้มั่น อย่าไปโดนใครหลอกคุณจำไว้นี้แล้วคุณ คุณไปเช็คอาจารย์อาจารย์มหาลัยหลายรู้เรื่องเปล่าวะเนี่ย อำนาจอธิปไตยประชาชนมีสามดุลท่านมีเต็มเลยรอเจ็ดให้มาแล้วแต่คุณไม่ได้ใช้กันทักทีผมก็จะฝึกประชาชนให้ใช้อำนาจอธิปไตยเป็น นะของรอเจ็ดที่ให้มาท่านยังใช้กันไม่เป็นเลย อำนาจอธิปไตยท่านมี ตัวรัฐธรรมนูญมันก็เขียนบอก รัฐธรรมนูญก็บอกอำนาจอธิปไตยที่รัฐธรรมนูญมีเนี่ยสั่งโน่นสั่งเนี่ยที่รัฐธรรมนูญมันสั่งได้เนี่ยนะมันเอามาจากประชาชน อำนาจเป็นของประชาชนนะมันเอาจากประชาชนไปให้รัฐสภาหนึ่งดุลไปให้นายกหนึ่งดุลไปให้ศาลหนึ่งดุลก็เลยมีสามดุลนี่ไงก็มีนิติก็มีนิติบัญญัติมีบริหารมีตุลาการเนี่ยมาจาก ของประชาชน รัฐธรรมนูญมันเอาไปรัฐธรรมนูญมันไม่มีตัวมันไม่มีอำนาจตัวรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจนะครับประชาชน คุณอย่าไปบ้าบอแห่แหนขี้กลัวรัฐธรรมนูญนะครับ รัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจ รัฐธรรมนูญคือกระดาษกับตัวอักษร รัฐธรรมนูญคือกระดาษกับตัวอักษร ตัวอักษรที่บอกว่าไปทำอะไร นะตัวอักษรมันตัวบอกเป็นกติกา นะแล้วมันบอกมันมันมันไปสั่งอะไรให้อะไรมอบอำนาจให้ใครเนี่ยมันเอามาจากประชาชน ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยแล้วมันเอาไปให้รัฐสภาหนึ่งดุล รัฐสภาหนึ่งดุลแล้วก็ให้สสทั้งหลายมาเอาของรัฐสภาเป็นหนึ่งดุลไว้คอยยกมือในรัฐสภาเออส่วนอีกดุลที่สองก็ให้นายกอ่ามาที่นายกมาอ่านายกจะได้เป็นหนึ่งดุลเนี่ยนายกเนี่ยก็ไปจากประชาชนนั่นเองส่วนศาลก็มีดุลที่สามเวลาสองอันนี้มีปัญหาก็มาใช้ดุลนี้ดุลนี้จะตัดสินว่าจะเดินหน้ายังไงแก้ไขยังไงไอ้สามดุลมันก็มันจึงเป็นมันจึงแก้ปัญหาประเทศได้ไงเขาเขาจะมีสามดุล ที่ผมเทียบกับหม้อหุงข้าวมีสามอันเนี่ยมันก็เสถียรก็อยู่ประเทศก็เดินหน้าไปด้วยเหตุผลนี่แหละเป็นประเทศมาได้มีชีวิตอยู่ได้ด้วยสามดุลอันนี้แหละ ก็เหมือนเรามี เหมือนเรามีหม้อข้าวอ่ะเราหุงข้าวกินมีชีวิตอยู่มาจนทุกวันนี้ก็เพราะไอ้ก้อนหินสามอันเนี่ยวางบนบ้าน วางบนเอาหม้อข้าวไปวางก็ต้มหุงกินทำกงทำแกงมีชีวิตเติบโตกันมาทุกวันนี้ก็เพราะไอ้หินสามก้อนนั่นเองเข้าใจยังเมื่อมาเทียบกับประเทศเหมือนกัน เมื่อเทียบประเทศประเทศก็ต้องอาศัยหินสามก้อนเหมือนกันจึงจะวางหม้อได้ไอ้หม้อคือสส คือ นายกคือศาลนี่แหละ เป็นแกงโฮก กินกันนั่นแหละมีชีวิตกันมาทุกวันเนี่ย อันเดียวกันเพราะฉะนั้นใครอย่าทะลึ่งเอาไอ้หินสามก้อนมารวมเป็นสองนะเหมือนที่ เทคนิคไอ้ทักษิณทำอ่ะ เอาหินมารวมกันเนี่ย รวมกันพอคนมันก็ก้อนแง่นงงเงก มันก็โยกเยกอ่ะ งนเงินโยกเยกเออ งอนแง่นงงนเงินโยกเยก ตัวอักษรอะไรขึ้น แล้วก็ คือในปีนึงมันจะต้องล้มอ่ะ <laughs> ก็คุณลองเอาหินสองก้อนมาแล้วคุณวางอ่ะมันยังไง นะเห็นภาพจินตนาการได้ไม่ยากเอาแล้วเมื่อเข้าใจเมื่อเข้าใจหลักนี้แล้วคุณก็จะ เห็นแล้วว่าเออเราต้องนึกถึงการวางหลักให้ถูก เพราะนั้น ไอ้สี่ข้อเนี่ย นะ สี่ข้อหลักเนี่ยเนี่ยที่คนไทยไม่ได้เรียนรู้เนี่ยเดี๋ยวไปดูผังผมจะมีผังท่านจะเข้าใจแจ่มแจ้งเลยดูผังนะ ไอ้สี่ข้อเนี่ยจำไว้นะมันเป็นแบ่งเป็นคู่นะคู่แรกทำงานก่อนแล้วคู่หลังจะทำงานข้อหลังมีหน้าที่ เวลาคุณไม่เสมอภาคคุณมาร้องข้อหลังข้อหลังจะทำงานให้แล้วก็จะใช้หลักนิติธรรมไม่ใช้หลักนิติรัฐข้อห้าไม่ใช้นะ ทีนี้ประเทศไทยมันฉลาดไอ้พวกไอ้พวกของบ้านเมืองมันขี้โกง มันฉลาดแกมโกงไม่ฉลาดดีนะฉลาดแกมโกง มันก็เห็นว่าเอ้ย ไอ้สี่ข้อนี่โอ้โหมันต้องใช้เวลาฝึกหัดประชาชนแล้วฝึกหัดประชาชนแล้วประชาชนเป็นใหญ่อะประชาชนเป็นใหญ่อะแล้วพวกเราอุตส่าห์มาล้ม ล้มไอ้คณะนี้ เราอุตส่าห์มาล้มมันแล้วเออ เราต้องปกครองประเทศสิเรื่องอะไร เรื่องอะไรล้มล้มเขาแล้วเราจะมาฝึกประชาชนให้เป็นใหญ่แล้วประชาชนเป็นใหญ่แล้วเราไม่ได้อะไรมาทำไมมาเสี่ยงตายติดคุกติดตาราง เพราะว่ารัฐประหารไม่สำเร็จก็ ถูกประหารชีวิตใช่ไหมเออในเมื่อได้แล้วก็ต้องปกครองประเทศประชาชนแล้วเรื่องอะไรจะบอกประชาชนให้รู้เสียเนี่ยเรื่องอะไรไปฝึกอ่ะปิดสิครับเขาก็ปิดนั่นไงเข้าใจอย่างประชาชนจึงไม่รู้เรื่องหลักประชาธิปไตยไงทุกวี่ทุกวันจึงไม่รู้เขาปิดเรื่องอะไรเขาจะสอนประชาชนให้รู้เรื่องจะบอกประชาชนรู้เรื่องถ้าบอกรู้เรื่องเขาเขาก็เป็นพวกผู้ร้ายอ่ะเป็นผู้ร้ายเป็นเรื่องร้ายล่ะเขาต้องการอยู่ปกครองประชาชนก็ปิดสิครับแล้วเอาข้อห้านี่ไง ประเทศไทยมันปิดสี่ข้อเลยปุ๊บเอาข้อห้าเลยเพราะข้อห้ามันมาอะไรนิติรัฐ มันพร้อมที่จะเขียนกฎทุกอย่างเพราะนิติรัฐรัฐตัวมันได้อำนาจรัฐแล้วมันก็ทำหน้าที่นิติเนี่ยออกกฎหมายมาเขาจึงเรียกว่านิติรัฐเป็นไทยมันใช้นิติรัฐ มันไม่ได้ใช้นิติธรรมทีนี้มันมีหลักสัจธรรมอยู่ว่า เครื่องมือ นิติรัฐนี่คือเครื่องมือของเผด็จการ เผด็จการจะไม่มาใช้นิติธรรมเด็ดขาดเห็นไหม นิติรัฐคือเครื่องมือของเผด็จการเผด็จการจะไม่มาใช้นิติธรรมเด็ดขาดและนิติธรรมคือเครื่องมือของอะไร นิติธรรมคือเครื่องมือของประชาชนนี่ไง ประชาชนที่จะใช้ประชาธิปไตยนี่เนี่ยเข้าใจยังนี่คือหลักประชาธิปไตยที่แท้จริง ประชาชนต้องใช้สี่นี้ประชาชนต้องใช้เป็นต้องฝึกประชาชนใช้สี่นี้ให้เป็นเป็นอย่างมืออาชีพ มีความสัมพันธ์กันใช้เป็นอย่างมืออาชีพรู้วิธีใช้เลยดูนี่ผมกำลังจะฝึกประชาชนใช้เนี่ย เนี่ยผมก็ฝึกประชาชนใช้อำนาจธิปไตยเนี่ยให้ทุกคนใช้อำนาจตัวเองได้แล้วทำการเมืองโลกเลย เอาอำนาจธิปไตยมาทำการเมืองโลกเลยนะ สอง เสรีภาพท่านมีเสรีภาพที่ทำท่านมีสิทธิ์ที่จะยกระดับอัปเกรดตัวเองมีเสรีภาพที่จะอัปเกรดเว้ยฉันจะต้องการเป็นของประเทศเองจะต้องการเป็นคนไทยตัวจริงแล้วไม่อยากเป็นคนไทยตัวปลอมแล้วไม่อยากเป็นสาวกกลุ่มนั้นม็อบนั้นม็อบนี้แก๊งนั้นกวนนี้ เป็นด้อมส้มเป็นด้อมอะไรไม่เอาแล้วไม่เลิกเลิกหมดทิ้งหมดนั่นน่ะท่านมีเสรีภาพที่จะ เป็นคนไทยตัวจริงมีสิทธิ์ที่จะอัปเดตยกตัวเองนี่คือเสรีภาพที่อัปเดตตัวเอง ใครมาห้ามรัฐธรรมนูญมาห้ามเหรอมาตราหนึ่งหนึ่งสามใช่ไหมที่จะมาห้ามใช่ไหม <laughs> ไอ้มาตราหนึ่งหนึ่งสามมันก็เหมือนคน คนไม่อาบน้ำแล้วถือมีดดาบ เล่มที่หนึ่งหนึ่งสาม แล้วมันไม่อาบน้ำนะ คือมันไม่อัปเดตไม่ยกยกระดับ มันมีหน้าที่ฟันอย่างเดียวเพราะรัฐธรรมนูญเขียน หนึ่งหนึ่งสามเอาไว้ให้ฟัน ไว้ตัดคอคนอ่ะ ทีนี้คนก็ไปหวังดีบอกเอ้ยนี่ไปอาบน้ำเถอะทำตัวสะอาดแต่งตัวสะอาดสะอ้านเถอะมันเอามีดฟันเลยนะเข้าใจยัง มันเอามีดฟันเลยนะคุณจะมาบอกให้มันพัฒนายกระดับอัปเกรดตัวเองเนี่ยไม่ได้ เพราะหนึ่งสามมันต้องรักษาไว้ ต้องอยู่อย่างนี้ห้ามแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลง อ่ารัฐธรรมนูญเป็นอย่างนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้ ฉบับนี้ฉบับมาตรฐานถาวรใครมาแก้ไขไม่ได้จะมีฉบับใหม่ก็ไม่ได้ต้องฉบับนี้ใช้ไปชั่วนาตาปี เรียกว่าเป็นอะไรนะเหมือนกับเป็นของ วิเศษที่ต้องอยู่ไปตลอดกาลนิรันดร์โอ้โห เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่คือมาตราหนึ่งสามมันก็ไม่ต่างกับคนไม่อาบน้ำถือมีดดาบเล่มที่หนึ่งถึงสามใครมาบอกไปอาบน้ำหรือใส่เสื้อผ้าตัวใหม่นะทำตัวสะอาดนะไปอยู่ที่ใหม่ที่ดีๆนะมันตัดคอเลยมันบอกมันอยู่ตรงเนี้ย แต่อยู่ตรงนี้ ไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนเดิมรัฐธรรมนูญฉบับหกสิบเท่านี้ไม่มีฉบับอื่นอีกต่อไปละไม่มีใครมาพูดฉบับใหม่ตัดคอจุ๊บนั่นคือมาตราหนึ่งสามเข้าใจยังซึ่งไม่ต่างกับคน คนอะไรดีอ่ะ คนไม่อาบน้ำนั่นนึกภาพออกไหม ทีนี้งานผมไม่อยู่ในเกณฑ์นั้นนะครับไม่ได้มีอาฆาตมาตร้าย ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์นั้นคือเข้าใจคนเขียนรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสาม เพราะว่าประเทศมันล้มกันจะมีคณะอื่นมาล้มกันอยู่ล่ำไปตั้งยี่สิบฉบับแล้วมันล้มกันอยู่เงี้ยเพราะนั้นเขาเลย ไม่ให้ใครมาปรับมาเปลี่ยนต้องการจะใช้นี้ไปตลอดไป นะก็เลยเขียนซะรุนแรงงั้นเขียนแรงเกินไป นะเขียนน่าเกลียดเขียนไม่เป็นนะพูดง่ายเขียนไม่เป็น <laughs> เขียนแบบนี้โอ้โห ก็เท่าว่า นะเป็นคนไม่อาบน้ำถือมีดดาบนั่นแหละอันนั้นแหละ นะที่นี่ไม่มีเจตนา แต่ที่นี่ต้องการจะอัปเดตเป็นสิทธิ์นี่ไงเราใช้สี่ประชาธิปไตยนี่ไง นะแต่ถ้าเป็นหนึ่งถึงสามนะอันนั้นเผด็จการนะเผด็จการที่เขียนสั่งเงี้ยนี่เราเผด็จการนิสัยเป็นอย่างเงี้ย มันจะเขียนสั่งเงี้ย อ่ามันถูกอย่างเดียวคนอื่นผิดหมด ไม่ถูกนะเขียนกฎหมายไม่เป็นเขียนไม่เป็นเอาละ เข้าใจแล้วนะเห็นภาพนะ อ่า ภาพที่ผมต้องการให้ประชาชนเห็นและเข้าใจก็คือ ประชาธิปไตย ไม่มี รัฐธรรมนูญแต่ไม่มีเนี่ยเสียเนี่ยมีไหมรัฐธรรมนูญผมถามนะ คุณจะเห็นว่ามันไม่มีรัฐธรรมนูญเลยนะอันแรกอำนาจธิปไตยไม่ใช่รัฐธรรมนูญ เสรีภาพก็ไม่ใช่รัฐธรรมนูญเออ เสมอภาคก็ไม่ใช่รัฐธรรมนูญนิติธรรมก็ไม่ใช่รัฐธรรมนูญ แต่ละอันเป็นอิสระนี่คือประชาธิปไตยที่แท้จริง นะ ข้อสี่เนี่ยเป็นข้อเจรจาใช้นิติธรรม ถ้าไม่เสมอภาค คุณก็ใช้ข้อที่สี่ไปเจรจาเพื่อให้มัน ไม่ให้ห่างมากเพราะอีกคนได้แปดสิบคนได้ยี่สิบมันห่างมากใช่ไหม เอออีกคนทำไมมันได้แปดสิบวะในทุนได้แปดสิบประชาชนได้ยี่สิบ ไอ้เนี่ยไม่เสมอภาคละ นะมันก็รวยมั่งคั่งกันอยู่แต่พวกคนรวยคนจนก็จนดักดานต่อไป เนี่ย คุณก็ต้องไปใช้นิติธรรมอะแต่ประเทศไทยมันไม่มีมันปิดมันปิดสี่ข้อนี่ไงมันไม่มีประเทศไทยไม่ได้ใช้หลักนิติธรรมนะมันใช้หลักนิติรัฐ มันจึงตากฎหมายพอตากฎหมายปุ๊บเนี่ย คุณเขียนออกมาเสร็จปุ๊บคุณเห็นช่องว่างแล้วเข้าใจยังนี่คือหลักสัจธรรมนะครับ ทันทีที่คุณเขียนกฎหมายเป็นลายลักษณ์อักษรเขียนเสร็จปุ๊บ มีช่องว่างปั๊บเลย เพราะนั้นคุณอย่าไปใช้หลักนิติรัฐเพราะนิติรัฐคือเครื่องมือของเผด็จการ ส่วนนิติธรรมคือเครื่องมือของประชาชนประชาชนไม่เคยได้ใช้เลยประเทศไทยมันปิด ประเทศไทยมันปิดมันจึงเป็นประเทศไทยตัวปลอมนี่ไง มันไม่ใช่ประเทศประชาธิปไตยที่แท้จริงมันเป็นประเทศไทยตัวปลอมมันเป็นประเทศเผด็จการแต่เสือกเขียนในรัฐธรรมนูญมาตราสองบอกเป็นประเทศที่ ปกครองด้วยระบอบอันมีประเทศที่มีการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข อันนี้ก็ผิด ผิด ผมนี่แหละแตะมาตราหมวดหนึ่งเลยมาตราหนึ่งถึงห้าเนี่ยผมนี่แหละแตะไม่มีใครกล้าแตะที่นี่แตะ ทำไมจึงกล้าแตะ ไม่ใช่ผมบ้าดีเดือดนะ ผมบอกแล้วผมเป็นโสดาบันธิปไตยเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน พร้อมจะปกครองตนเอง ผมรู้ รู้มันมีข้อบกพร่องข้อหนึ่งถึงห้าเนี่ย แล้วตื่นเป็นผู้ตื่น ตื่นจึงต้องมาเตือนมาบอก บอกว่าเอ้ย เลิกยึดแบบนี้ปรับใช่เพราะฉะนั้นคนที่มาเตือนบอกก็เท่ากับ คนที่ฟังก็ต้องเป็นทำตัวเป็น ผู้แก้ไขนะครับคนดีชอบแก้ไข แล้วคนจันไรจะมาชอบแก้ตัวเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องมาแก้ตัวแก้ต่างให้มาตราหนึ่งถึงห้านี้ ของหมวดหนึ่งไม่ต้องมาแก้ ผมบอกให้แก้ไขก็ต้องแก้ไข เข้าใจยัง นี่ไม่มีใครกล้าแตะเลยเนี่ย เพราะไม่ได้เป็นผู้รู้ไง แต่ถ้าคุณเป็นผู้รู้แล้วคุณจะแตะแล้วคุณจะรู้ว่าเออ มันต้องแก้ไขนะครับอย่าเป็นคนจันไรทั้งประเทศอย่าเป็นคนจันไรครับคุณต้องปรับปรุงแก้ไข ข้อหนึ่งมาตราหนึ่งมาตราสองมาตราสาม มาตราสี่นี่แทบไม่ต้องแก้ก็ได้ มาตราห้าต้องแก้ นะ ไอ้มาตราห้านี่ตลกมากเลย มันตลกยังไง มันบอกว่าอย่างเงี้ย อะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่ตรง ตามที่บัญญัติไว้อะถือว่าผิดหมด เนี่ยตลกมากผิดหมด นะ ก็เท่ากับอะไรรู้ไหม วิธีแก้ปัญหาเนี่ยมันมีสามร้อยหกสิบวิธีใช่ไหมแล้วแต่มุมมองอะแล้วแต่ว่าปัญหานี้มันเกิดจากอะไร มันก็จะมีวิธีแก้ตรงข้าม ของแก้มันก็อยู่ฝั่งตรงข้ามไงของตรงข้ามกันแก้ได้เหมือนของแก้แก้แก้กันอะ balance กันอะหักล้างกันของตรงข้ามแก้ได้ อ่าถ้า กรณีเราเผชิญปัญหานี่เราอยู่ที่มุมนี้ มุมตะวันตก เออปัญหาเนี่ย จะแก้ไงคุณต้องไปเอามุมตะวันออกตรงข้ามร้อยแปดสิบองศาเอามาแก้เพราะมันอยู่ตรงข้ามกันก็แก้กันได้ มองเห็นนะแก้ได้เอออย่างเงี้ย เข้าใจยังแต่นี่ประเทศไทยรัฐธรรมนูญมันเขียนว่าไงวะ เฮ้ยถ้าไม่ตรงตามนี้ ห้ามผิดหมด ผิดหมด จะต้อง ตรงตามที่มาตราบอก ตะวันตกแบบเนี้ยไอ้ไอ้ฝั่งที่ ผิดก็ผิดอย่างเงี้ย ห้ามเปลี่ยนแปลงห้ามแก้ไขต้องผิดก็ผิดอย่างเงี้ย เออห้าม อย่างเงี้ยมันโอ้โหเขียนฟิกตายเงี้ย ไม่ถูก นะ เสร็จแล้วถ้าเผื่อว่าอะไรที่ไม่เขียนมาตราไว้เนี่ย ให้ไปเอาตามประเพณีการปกครองแบบประชาธิปไตย อันเก่าแล้วประเทศไทยมันเคยมีเหรอประเทศไทยมันเคยมีประชาธิปไตยมาแล้วเหรอในอดีต มันจึงเรียกว่าเป็นประเพณีการปกครอง เคยมีอ่ะมันมีแต่แบบที่ผิดไง มันเป็นประชาธิปไตยปลอมมาตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้า แล้วคุณจะไปยึดหลักที่ผิดของผิด เอามา แก้ของใหม่ที่ถูกเกิดเจอมนุษย์ต่างดาวเงี้ยมีมาตรฐานใหม่มา คุณไม่มีในมาตร ในรัฐธรรมนูญที่มาแก้ได้เลย คุณบอกกลับไปเอาของเก่า ก็เหมือนกับโอ้โหไม่ต้องก้าวหน้าไปเลยนะคุณก็ไปเอาของเก่าหมด ผมว่าชาวบ้านฟังคงไม่รู้เรื่องผมพูดไปนี้ มันลึกไป <laughs> ชาวบ้านคงไม่รู้เรื่องแล้วล่ะอ่ะเอาละเดี๋ยวไปพูดอีกทีนึงคลิปนี้ก็มืดแล้วก็ขอจบเพียงเท่านี้ผมแอดธรรมใจยินดีต้อนรับท่าน สวัสดีครับ